สวัสดีครับผมรัฐ Ratthaichanel นะครับ ตอนนี้อยู่ที่ สถานีรถไฟกุมภวาปีนะครับ เป็นสถานีระดับ2นะครับ อยู่ใน อำเภอกุมภวาปี จังหวัดอุดรธานีนะครับ อีกสักครู่ขบวนรถเร็วที่ 134 จะ มาถึงนะครับ เบื้องต้นสถานีรถไฟกุมภวาปีก็เป็นสถานี รถไฟ ประจำอำเภอ กุมภวาปีนะครับ แล้วมีผู้โดยสาร เมื่อคืนนี้ ค่อนข้างที่จะสูงครับ เนื่องจาก อำเภอกุมภวาปีเป็นจุดทางผ่านนะครับ ที่จะไปอำเภอศรีธาตุแล้วก็อำเภอบางสามหมอ นะครับ แล้วก็บางส่วนของ จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ อย่างเช่นอำเภอท่าคันโทด้วยนะครับ ก็จะมีผู้โดยสารที่มาใช้บริการบริเวณที่สถานี กุมภวาปีเยอะอีกสถานีหนึ่งนะครับ บริเวณ ด้านหน้าของสถานีครับขบวน134จะมานะครับ ผู้โดยสารก็ เต็มเลยนะครับ อนาคตใน เฟสรถไฟทางคู่ หนองคายขอนแก่นนะครับ ก็จะมีการ ปรับปรุงใหม่นะครับ โดย ถ้าในข้อมูลนะครับ ใน แผนนะครับ ก็คือจะสร้างสถานีกุมภวาปีใหม่นะครับ บริเวณตรงข้ามกับสถานีปัจจุบันนะครับ บริเวณด้านหน้าฝั่งด้านนู้นที่เห็นเป็นหลอดไฟนะครับ สี ส้มๆอยู่จะเป็นถนนมิตรภาพนะครับ ก็จะข้ามฝั่งไปอยู่ด้านหนึ่งนะครับ ตัวสถานีเก่าก็น่าจะถูกรื้อออก นะครับ เห็นรถไฟขบวน 134 กำลังมาแล้วนะครับ บริเวณด้านนู้น จากขบวน 134 ต่อมาก็จะมีขบวน เที่ยวล่องอีกหนึ่งขบวนคือ ขบวน ด่วนพิเศษนะครับ ที่จะมาจอดที่นี่นะครับ ก็เป็นอีกสถานีหนึ่งที่มีขบวน ด่วนพิเศษจอดด้วยนะครับ สถานีค่อนข้างที่จะมีผู้ใช้ การโดยสารเยอะนะครับ พอสมควร บริเวณทางด้านทิศเหนือครับ มองไกลๆเห็นขบวนรถ 134 ครับ รถเร็ว หนองคายกรุงเทพอภิวัฒน์กำลังเข้ามานะครับ จากสถานีกุมภาวาไปครับไปทางด้านทิศเหนือเขาจะไปสถานีห้วยสัมภาษณ์ครับ ไปทางด้านทิศใต้ครับก็จะไปสถานีห้วยเกิ้งนะครับระยะทาง ห่างจากตัวสถานีกุมภาวาพอๆกันเลย10 กิโลเมตรครับซึ่งตอนนี้น่าจะมีขบวน ท้องถิ่นที่417นครราชสีมา อุดรธานีนะครับ จอดรอหลีกที่ สถานีห้วยเกิ้งด้วยนะครับ ก็จะเป็น ขบวน รถเที่ยวขึ้นนะครับ ขบวนสุดท้ายนะถ้าเป็นขบวนท้องถิ่น417นะครับ แต่เดี๋ยวรอชมขบวน134ครับ โอ้วันนี้มีพ่วงตัวแอร์ด้วยนะครับ2คันนะครับบริเวณ ด้านหน้าของหัวขบวนนะครับ เป็นรถ นั่งนอนปรับอากาศชั้น2นะครับปนทปครับ รถ นอนปรับอากาศนะครับชั้น2ครับ แบบนั่งนอนนะ มีพ่วงมาด้วยครับวันนี้2คันพิเศษนะครับขบวน134วันนี้ใช้รถจาก GE เป็นตัว ทำขบวนด้วยครับก็น่าจะไปหลีก ขบวน417ที่ สถานีห้วยเกิ้งนะครับ การขนส่งสินค้าเดี๋ยวนี้ก็เหมือนจะลดน้อยลงด้วยนะครับ
สถานีกุมภวาปีกำลังรับส่งผู้โดยสารไปสถานีห้วยเกิ้งรอจากเป็นสถานีต่อไปนะครับ
เห็นมีรถ จักรยานยนต์เพียงแค่1คันนะครับ สถานีเราไปห้วยเกิ้งครับห้วยเกิ้งแล้วก็ โนนสะอาดนะครับเขาสวนกวางนะครับ นานๆทีจะมี พ่วงรถแอร์มานะครับ เดี๋ยว รอชมขบวน ท้องถิ่นที่ 417 ต่อแล้วกันเนาะน่าจะ ตอนนี้น่าจะจอดรอหลีกเห็นออกจากสถานี โนนสะอาดมา สองทุ่มสาม นาทีนะครับป่านนี้น่าจะไปถึงที่สถานีห้วยเกิ้งแล้วก็น่าจะจอดรอ ที่ห้วยเกิ้งนะครับ จากนี้ไปก็ต้องรอให้ ขบวนรถถึง34ไปถึงเนาะแล้วก็เดี๋ยวออกมานะครับก็น่าจะใช้เวลา คร่าวๆนะประมาณสักอีก10นาทีนะครับเดี๋ยวรอ ขบวน417ด้วยแล้วกันนะครับเดี๋ยวผมถ่ายให้ดูด้วย บรรยากาศของสถานีกุมภวาปีนะจังหวัดอุดรตอนนี้ผู้โดยสารก็ เท่าที่เห็นยังมีอยู่ 4-5 ท่านนะครับอย่างที่บอกว่านอกจากยังเหลือขบวนท้องถิ่นที่417ที่จะเข้าอุดรนะครับในเที่ยวรถขาขึ้นอีก1ขบวนแล้วก็ยังมี ขบวนเที่ยวร่องนะครับขบวนด่วนพิเศษ อีสานมันคาขบวนที่26อีก1ขบวนนะ ยังมีผู้โดยสารมารอขึ้นการโดยสารอยู่นะครับ ประมาณนี้ สถานีเราก็เป็นสถานีขนาดใหญ่ครับกุมภวาปีจริงๆแล้ว เป็นจุดศูนย์กลางนะ ที่ ไปอำเภอ ต่างๆต่อนะครับถ้าจากเนี่ยครับไปทางด้านซ้ายมือของผมเนี่ยก็จะไปที่อำเภอหนองแสงได้นะครับ ตรงไปด้านหน้าทางด้านทิศเหนือก็จะเข้าที่อำเภอ ประจักษ์ศิลปาคมนะครับ ไปด้านหลังของผมถ่ายก็จะเข้า อำเภอโนนสะอาดนะครับประมาณนี้ส่วนก็จะมีถนนหลวงนะครับที่เป็นเหมือนจุดศูนย์กลางที่จะไปอำเภอศรีธาตุนะครับคือต้องลงที่สถานีกุมภวานะครับแล้วก็ไปต่อที่ สถานีโทษทีครับไปจังอำเภอ ศรีธาตุแล้วก็อำเภอ บางสามหมอนะครับ แล้วก็บางส่วนของ ตัวอำเภอของกาฬสินธุ์ด้วยนะครับ ประมาณนี้ก็ทำให้มีผู้โดยสารมาใช้บริการสถานีนี้ค่อนข้างเยอะในแต่ละวันนะครับ อนาคตอย่างที่บอกครับรถไฟทางคู่ก็จะมีการปรับย้ายสถานีนะครับ มีการสร้างใหม่นะครับ เห็นว่าจะสร้างมาทางด้าน ตรงข้ามกันนะเยื้องๆกันออกไปนิดนึงนะครับ บริเวณนี้นะครับ จะไปอยู่ทางฝั่งของถนนมิตรภาพนะครับ โดยตัว สถานีกุมภวาเนี่ยข้อเสียของเขาเนี่ยผมมองว่า ตอนกลางคืนทางเข้าเนี่ยจากถนนเข้ามาเนี่ยค่อนข้างที่จะลำบากเนาะ นะครับ แล้วก็ไม่มีรถ ขนส่งสาธารณะด้วยเดี๋ยวผมพาไปดูด้านหน้านะ มืดมากนะครับ ทางเข้ามาของตัวสถานีเนี่ย ห่างจากถนน เส้นหลักราวๆประมาณ1 กิโลเมตร ซึ่ง ค่อนข้างที่มืดและเปี่ยวมาก เดี๋ยวผมให้ดู นี่ครับค่อนข้างมืดและเปี่ยวมาก ครับ ตอนกลางคืนรู้สึกว่าจะไม่มี รถรับส่งสาธารณะแล้วนะ ต้องไปนี่นะครับ แล้วก็เลี้ยวซ้ายไปอีกประมาณ1 กิโลเมตรเลยนะครับ มี ร้านค้าอยู่บริเวณ นี้ด้วยนะครับนี่ ตัวสถานีนะครับ โอเคงั้นเดี๋ยวเราไป รอชมขบวน 417 นะครับ อีกสักครู่นะครับ มาแล้วขบวน ท้องถิ่นที่ 417 ครับ ค่อนข้าง ตามเวลานะ ช้านิดเดียวครับ
ผู้โดยสารครับที่นี่สถานีกุมภวาปีที่นี่สถานีกุมภวาปี ขอรอการของรถกระเป๋าและสิ่งของและสัมภาระท่านที่นอนติดตัวการลงจากขบวนรถถึงความระบบนะครับ ขอรอท่านทางรามันที่เป็นรถต้องติดรถ417มีรถ ขอรับสิ่งของสถานีรถ
มาแล้วครับ มีคน ลง2ท่านนะครับ ไม่มีคนขึ้นเลย ก็ใครว่างๆนะ อยู่อุดรนะครับ ก็อยากนั่งรถไฟเล่นก็ขึ้นรถ ขบวน 134 มาลงที่นี่ได้นะ ผมจำราคาไม่ได้ น่าจะประมาณสัก 8 บาทประมาณนี้ครับ 7-8 บาทครับ มาลงที่ กุมภาวาได้นะครับ ประมาณนี้ แล้วก็ขึ้นขบวน 417 กลับได้นะ คือถ้า 134 ตามเวลายังไงก็มาถึงกุมภวาปีทันนะครับ แต่ถ้า 134 ช้าก็ดูดีๆนะครับ อาจจะไปหลีกที่ห้วยสัมภาษณ์เขาลงที่ห้วยสัมภาษณ์ได้นะ นั่งรถไฟเล่นนะครับ ไปกลับก็ประมาณสัก 20 บาทนะครับ ประมาณนี้มานั่งเล่นได้ ผมก็ว่านั่งเล่นประจำนะ ประมาณนี้ แต่ผมไม่ได้ขึ้นนะ วันนี้ อาจจะเดินกลับ <laughs> โอเคครับ สวัสดีครับ วันนี้ข้อมูลผิดพลาดประการไหน สวัสดีครับ